ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ นี่ก็เป็นรอบที่2สำหรับวันนี้นะครับ ครับผม ก็รอบแรกเมื่อกี้ก็ได้ไป ตัน4เกือบตัน5ครับผม ก็มารอบที่2สำหรับวันนี้ครับผม นี่มันของเรายังอยู่ครับยังไม่ได้ตักไป เอ้ลูกพี่คนดึงไปไหนไม่รู้ ครับ เดี๋ยวรอแกก่อน ก็วันละ2รอบ ก็ นั่นแหละ2รอบก็น่าจะได้ประมาณ3ตัน ครับผม เปอร์เซ็นต์แป้งบอกเลยว่าดีครับตัวเนี้ย ระยอง99หรือระยอง89เนี่ย วัดเปอร์เซ็นต์แป้งแล้วได้ 28-29% ครับผม เนี่ยของเรายังอยู่เมื่อกี้เนี่ยที่มาเท อันนั้นน่าจะเป็น72แหละถ้าผมนั่นไม่ผิดดูไม่ผิดครับผม72เกษตรศาสตร์72ครับ อันนี้ของเราก็เป็นระยอง เปอร์เซ็นต์แป้งดี มัน8เดือนครับของผมตัวเนี้ย คนขับรถพ่วงกลับแล้ว มาคนเดียววันนี้ก็เลยโกยไม่ไหวแล้ว <laughs> รอลูกพี่เขามาดึงกันครับผม ก็ ครับ ช่วงนี้ก็เพื่อนๆเกษตรกรก็คงจะขุดมันกันหลายที่หลายแห่งนะครับผม แต่ละที่ก็ราคา ไล่เลี่ยกันนะช่วงนี้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีฝนแล้วราคาก็ พอได้กันอยู่ ครับ ราคาคนที่ทำมันเส้นก็รู้สึกว่าจะขึ้นไปดีอยู่ครับผม แล้วก็หัวมันสดก็ขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ตอนเนี้ยครับผม <coughs> ก็นี่ก็พอเราเห็นอย่างนี้แล้วก็เลย นาก็เลย ถ้าเป็นไปได้หรือว่ามีที่นาที่เป็นดอนๆหน่อยก็ผมก็เลยว่าจะลดจำนวนการทำนาลง เพราะว่าปลูกมัน แล้วมันก็ จะพอได้อยู่ครับผม ปลูกมันมั่ง ปลูกมันก็คือหมุนเวียนกันเพราะว่าแต่ที่นาส่วนมากมันก็ของผมมันก็จะเป็นที่ลุ่มอยู่ที่ดอนก็มีอยู่ประมาณนิดหน่อยไม่เยอะ ก็ตรงไหนที่ดอนๆผมก็จะเลือกเอามาเป็นปลูกมันนี่แหละต่อไปนี้เพราะว่า สมมุติว่ามีสัก3หรือ4แปลงเงี้ย4แปลง แต่ว่ามันนี่ก็คือจะปลูกแบบค่อมๆกันนะไม่ให้มันเป็นรวดเดียวนะ ก็คือจะปลูกค่อมๆเดือนกันเวลาขุดก็จะได้ ขุดแปลงนู้นเสร็จแล้วมาขุดแปลงนี้แปลงนี้แปลงนี้อย่างเงี้ยไล่ๆกันมา ก็จะดีครับแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ปลูกรวดเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม เพราะมันเลือกเวลาขุดได้ครับ ขอให้มันมีหัว <laughs> ขุดช้ายิ่งดี อายุเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะยิ่งเยอะขึ้น ครับ คนดึงไปไหนเนาะ หรือจะขับเอง <laughs> นั่นแหละรถคันนั้นรถตัก ก็พอขับได้อยู่ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขาดีกว่า ตัวนี้หัวใหญ่ ก็เยอะอยู่ครับแต่เมื่อกี้พี่เขาหักดูแล้วน้ำมันจะแฉะอยู่ เหมือนกับว่า เปอร์เซ็นต์แป้งมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ครับผม ถ้าอันนี้หัวจะแห้งกว่าละหักเทียบกัน ครับ มีคนดึงไหม พี่ แกไปกินข้าวหรือเปล่าไม่รู้ ก็ค่อยๆโกยไปแล้วกัน <laughs> ไม่อย่างนั้นก็ หักจนเจ็บหัวเข่าเลยนะครับวันนี้เพราะว่าต้องเวลานั่นแล้วต้องคือจากให้มันสั้นไงก็ เอาหัวเข่าหักเพราะว่ามันยาวพอมันยาวแล้วมันจะเต็มรถเร็ว พอเต็มรถเร็วมันก็น้ำหนักก็จะได้น้อยถ้าหักหัวมันก็จะ ได้เยอะขึ้นครับเพราะหัวยาวครับพันเนี้ย ก็ขอขอบคุณไปยังไอ้ ลุงที่อยู่ข้างเคียงนะครับ ลุงไม่ว่าจะเป็นลุงหมากลุงลันแล้วก็ลุงอ้ายนะครับที่มาเอาต้นพันธุ์ของเรา3เจ้าปรากฏว่าหมดสวนก็เลย ขอบคุณอย่างมากครับ ก็รู้จักกัน <laughs> พอเห็นเราทำมันก็เลยแกแวะเวียนมาดูหลายรอบแล้วครับพอผมขุดก็หลายวันแล้ว ยังไม่เสร็จสักที <laughs> ครับ ต้นพันธุ์เลย แกเอาไปหมดครับ3เจ้า แต่สำหรับต้นพันธุ์เกษตรยักษ์ยังเหลืออยู่นะครับผมท่านที่ต้องการต้นพันธุ์เกษตรยักษ์ ก็ ยังพอมีอยู่ครับผม ยังไงก็รีบจองเข้ามานิดนึงครับผมเผื่อโอกาส เผื่อป้องกันการผิดพลาด ครับ โอ้ช้าเลยทีเนี้ย คนดึงผ้าไม่อยู่ พอมาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่นมาแล้ว มาแล้ว ก็ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านที่สนใจ ต้นพันธุ์เราก็พอมีจำหน่ายอยู่ครับผม สำหรับเกษตรยักษ์ครับผมแต่สำหรับของผมแปลงนี้หมดแล้วนะครับต้นพันธุ์ ระยอง99หรือว่าระยอง89ครับผม ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ กดติดตาม แฟนเพจทุกท่านอันนี้เป็นรอบที่2นะครับผม วันหนึ่งผมก็จะได้ประมาณ2รอบนี่แหละ ก็ เฉลี่ยอาจจะประมาณ3ตันครับผม บางทีก็2ตัน9อยู่ในเกณฑ์เนี้ย ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ